ผมอยากไปบวชวัดป่านาคำน้อยต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างครับไม่ต้องเตรียมอะไรเลยจ้ะไปได้เลย ใครซื้อหมอนอาจารย์ไปขอบคุณมากนะ สาธุอนุโมทนา ปิด3 วัน หมอนหมดแล้วจ้า หมอนนุ่มมาก ผมลงชื่อไม่ทันอดไปดูอาจารย์เลยเห็นแค่ที่เวที อ๋ออีเทคเหรออ๋อ จะไปแต่ว่าไปไม่ถูกไปไหน เขากลับมาอีกแล้วอ่ะกลับมาได้กูก็เอามันไปได้ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหานี่ แหมมีการบอกไม่ได้แดกกูหรอกมึงสิไม่ได้แดกกูกูกดทีเดียวมึงกระเด็นแล้ว สมัครมาอีกนะกูรอ กว่ามึงจะสมัครเสร็จ กูใช้เวลาบล็อกยังไม่ถึง10 วิมึงก็กระเด็นแล้ว แหมช่างกล้าไม่ได้แดกกูหรอกมึงสิไม่ได้แดก แล้วโง่ด้วยนะไม่ฉลาดเลยตั้งชื่อซ้ำ โง่มาก โง่ซ้ำโง่ซ้อนโง่ซ่อนเงื่อน สวนเย็นจิตอยู่ใกล้สนามบินภูเก็ตเลยอ๋อเหรอ
ส่วนธรรมเย็นจิต
สวนธรรมเย็นจิต31ไปภูเก็ตใช่สวนธรรมเย็นจิตใกล้สนามบินภูเก็ต
เดี๋ยวผมให้พี่จิ๊กเขาโพสต์แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดโพสต์เอาไว้ในหน้าช่องอาจารย์ได้เลยครับ แล้วถ้าใครจะไปเนี่ยไปที่ช่อง Facebook อาจารย์ แล้วก็กดเข้าไปในโพสต์ได้เลย จะมีลิงก์ location อะไรไว้หมดเลย
ใครจะไปดูหน้าช่องน้ำเงินนะ
จะมีลิงก์ Google Map แล้วก็จะมีแผนที่ให้ด้วย
มีลิงก์ให้หมด หนูไปดูสถานที่แล้วค่ะกลัวหลงดีมากเลย อย่าพิมพ์ซ้ำนะ มีพระให้หาประวัติร.1 ร.3เกี่ยวกับพระ มีการประหารที่อาจารย์เบียร์พูดจริงไหมถ้าไม่มีจะฟ้องฟ้องมาสิ ฟ้องเลย ฟ้องเลย เวลาฟ้องช่วยลงบันทึกประจำวันด้วยนะ อย่ากล่าวโทษแน่จริงฟ้องกูเลย กล้าๆหน่อย อย่ากล่าวโทษเวลาฟ้องกูลงบันทึกประจำวันเลย กล้าๆกันนิดนึง มึงฟ้องกันเยอะๆเวลากูไม่ได้บวชเนี่ยกูจะได้หาข้ออ้างด่าพวกมึงได้ ง่ายๆแค่นั้นเอง ใช่ภูเก็ตเช้าเย็นกลับ ตามจองล้างจองผานกูกันจังกูก็ไม่รู้ทำอะไรมา ทำอะไรกัน จะทำไปเถอะมันไม่กระเทือนกูหรอกกูบอกเลยเสียเวลา จริง มึงเอาตะปูไปข่วนภูเขาอ่ะ หวังว่าภูเขาจะถล่มถล่มกี่โมง จะสำเร็จตอนไหนก่อนมึงจะต้องขูดไปอีกกี่กับกี่การภูเขาลูกนั้นถึงจะถล่ม ตลก เป็นพระก็มาอยู่ส่วนพระ วุ่นวายไม่เลิกกูก็งงเหมือนกันทำตัวไม่น่าเคารพศรัทธา พอเวลามีคนไปด่าก็ไปว่าคนที่เขาด่าก็มันทำตัวไม่เหมาะสม ทำตัวให้มันเหมาะสมสิคนจะได้เคารพศรัทธา ทำตัวเองจะโทษใคร ก็ในเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามการกระทำสิ่งที่ตัวเองกำลังรับผลอยู่นั่นก็เรียกว่ากรรม ก็ก้มหน้ารับไปสิจะมาร้องและแหกกระเชิงอะไรจะไปเที่ยวล้าลานด่าทอต่อว่าชาวบ้านว่าชาวบ้านทำให้ตัวเองโดนด่า กูเป็นต้นเหตุของให้พระโดนด่ากูด่าตอนไหน กูยังไม่ได้เอ่ยถึงด้วยซ้ำแล้วกูไม่ด่าด้วยกูเสียเวลากูรู้สึกเสียเวลาไม่เกิดประโยชน์เลยทุกวันที่กูพูดที่ไหนมีใครฟังที่ไหนอ่ะ กูเห็นมีคนกดถูกใจอยู่คนเดียวน่ะมีคนคอมเมนต์อยู่คนเดียวก็คือตัวเขาเองอะน่ะ ถามไปไม่เคยตอบเราเลยนะนี่ไงตอบแล้ว ขึ้นเครื่องกลับจากภูเก็ตกี่โมงเหรอ เราออกจากบ้านเย็นจิตกี่โมงรู้ไหม เราอยู่ได้ถึงกี่โมง
6 โมง 6:20หรือเปล่าครับถ้าพี่จำไม่ผิด
ยังไม่ได้ระบุเวลานะ ดูเวลาให้หน่อยจะได้ประกาศถูกว่าจะอยู่ได้ถึงกี่โมง เราถึงกี่โมงนะ
เราต้องไปถึงสนามบินประมาณ มัน
บรรยายเที่ยงถึง บ่ายโมง
boarding time ตอน 5 โมงครับอาจารย์
เราถึงสวนเย็นจิตกี่โมงแล้วต้องออกจากสวนเย็นจิตกี่โมง
5 โมงเช้า5 โมงเย็น เราน่าจะต้องออกจากสวนเจนจิต ตีสัก4 โมงครึ่งก็ได้ครับ
4:30 อาจารย์ออกจากสวนเย็นจิต ถึงสวนเย็นจิตกี่โมง
อาจารย์อยู่บรรยายตั้งแต่ เที่ยงจนถึง4 โมงครึ่งเลยเราถึงสวนเย็นจิตเนี่ย
เราถึงกี่โมง
แป๊บนึงประมาณ9 โมงครึ่ง 10 โมงถึงสวนเย็นจิตประมาณ10 โมงแล้วทานข้าวที่นั่นครับ
อาจารย์อยู่ที่สวนเย็นจิตตั้งแต่10 โมงทานข้าวที่นั่น แล้วก็อยู่ตั้งแต่นั่นจนถึง4:30เลย
รู้สึกว่าจะมีคนเอาให้มีคนจะเอาอาหารไปให้ตั้งหลายคนนะครับ
อาจารย์ทานข้าวเช้านะทานกี่โมง10 โมงใช่ไหม
ทานประมาณ10 โมงครับอาจารย์
ทานอาหารตอน10 โมง
พี่ติ๊กที่ตัวใหญ่ๆก็ไปครับอาจารย์พี่ติ๊กครับ
เอาเขาอยู่ภูเก็ตเหรอ
เขาจองตั๋วพออาจารย์พูดเสร็จเขาจองตั๋วเลยครับอาจารย์
โอ้โหไวมาก
ครับแล้วเขาบอกว่าเขา
ไฟเดียวกับเราป่ะ
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าเขาจะเอาอาหารไปให้อาจารย์ด้วย
เขาชื่ออะไรนะ
พี่ติ๊กครับ
ไม่ใช่ที่เขาเรียกกันอะ
สุลต่าน
สุลต่าน
มาลาก็ไปนะคะ
มาลาไหนอีกอะ
เมื่อ
ที่มากับอาจารย์วันเนี้ย
ที่มาหาอาจารย์เนี่ยค่ะ
ที่มาลานะครับที่ตัว
มาลาคนตัวเล็กๆค่ะ
อ๋อ
เล็กๆผู้หญิง
ไปกับสามีแล้วก็ลูก
ไปครับ
จะไปเที่ยวภูเก็ตกัน
น่าจะไปทั้งครอบครัวเลยครับ
สามคน
ไฟเดียวกัน
ไปด้วยกันว่าไม่รู้
จ้า อาจารย์อย่าลืมใช้ยาย้อมผมที่ผมไปด้วยที่ผมให้ไปด้วยอ๋อมึงเองเหรอ มึงเองเหรอที่ให้ยาย้อมผมกูจำเดี๋ยวกูดูหน้ามึงสิ
โอเค
อ๋อน่าจะใช่จริงๆด้วย ไอ้สันดานเอายาย้อมผมมาให้กู
ยังให้พี่วัน
แล้วกูใช้ได้ที่ไหนละยาย้อมผมเนี่ยมึงก็ให้อะไร ไม่ดูแหกหูแหกตากูมีผมให้ย้อมมั้ง มึงนี่มันบูลลี่กูชัดๆ
เดี๋ยวอีกหน่อย
ยาสระผมไง
สันดาน
เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไงนะยาสระผมอะ
อีกหน่อยกูไปโรงเรียนไหนเดี๋ยวก็คงจะมีคนแห่เอาอะไรพวกนี้มาให้กูแล้วมั้งกูว่า
เพราะว่าไอ้นี่นะไอ้โรงเรียนศรีนครยาสระผม
ยาสระผม
โรงเรียนนี้ยาย้อมผม
คุณการนะ
ก่อนหน้านี้กูได้ยาสระผมตอนนี้มากูได้ยาย้อมผมแล้ว
ต่อไปมียาปลูกผม
โรงเรียน
กูรอยาปลูกผมอยู่นะว่าจะมาให้กูตอนไหน
ต่อไป โรงเรียนต่อไปว่าให้หวีแน่เลย
เป็นคอลเลกชันเลยนะ
หัวเราะได้หวี
เอาเป็นคอลเลกชันมาให้เลย
ขอบคุณอาจารย์ที่มาบรรยายที่วิทยาลัย เทคโนโลยี IRPC ระยองนะคะสาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ
อาจารย์พี่เขาโพสต์ให้แล้วครับปักหมุดให้แล้วผมปักให้แล้ว
โอเค
เอาไว้ของอาจารย์แล้วก็ นี่ครับแผนที่อยู่ในคอมเมนต์
โอเค
แล้วก็ลิงก์ location
ถ้ามีมา e-tech อีก กูจะได้ไปไหมเนี่ย เรื่องนี้อาจารย์ต้องสอนอาจารย์เรื่องนี้อาจารย์ในโรงเรียนต้องสอนนะครับให้เด็กรู้สอนเรื่องอะไร องคุลิมานทำไมถึงไม่ได้รับกรรมมึงรู้ได้ไงว่าองคุลิมานไม่ได้รับกรรม มึงรู้เหรอ รู้ได้ยังไง รู้แล้วมึงรู้ได้ยังไงตอบกูหน่อย รู้ได้ยังไงตอบกู มึงรู้ได้ยังไงว่าองคุลิมาไม่ได้รับกรรม พระไตรปิฎกบอกพระไตรปิฎกบอกแล้วว่าพระองคุลิมาไม่ได้รับกรรม มึงอ่านมาจากเล่มไหนเหรอไม่น่าใช่เล่มเดียวกับกู ไม่มีข้อไหนที่บอกว่าองคุลิมาไม่ได้รับกรรม ไม่มี อ่านมาจากหน้าไหนแล้วบอกกูหน่อยสิฉบับอะไรมหาจุฬาหรือเปล่าบอกหน้ากูหน่อยกูจะไปเปิดดูเล่มที่เท่าไหร่ คัดมาให้กูดูหน่อยเดี๋ยวกูจะไปเปิดดูว่าตรงไหนที่พระเจ้าพูดว่าไม่ได้รับกรรม คนไม่มีกาลเทศะกูไม่เก็บไว้นะกูเป้หมด สนใจมาร่วมงานกันนะไม่สนใจอะนะ งานอะไรกูยังไม่รู้เลยมาถามว่าสนใจร่วมงานกันนะ คนเคยฟังธรรมแต่ไม่ปฏิบัติกับเคยฟังธรรม กับไม่เคยฟังธรรมเลยแตกต่างกันมากไหมก็ต้องแตกต่างอยู่แล้วอย่างน้อยมันก็ยังมีโอกาสในการได้ฟังไง วันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะมีโอกาสในการปฏิบัติ แต่คนไม่เคยได้ฟังเลยเนี่ยปฏิบัติไม่ได้เลย ต้องได้ฟังก่อนต้องได้สดับก่อนถึงปฏิบัติได้ สาธุ น้องที่เอาเสื้อร่มกันฝนให้อาจารย์รู้อริยสัจสี่ใช่ มันเก่งนะ อาจารย์คุยกับอาจารย์ในโรงเรียนมันบอกว่าอาจารย์บอกว่าคนนี้เขาจะเป็นเด็กแบบพิเศษกว่าคนอื่นเขา จะทะลุปูโป่งจะฉลาดจะเก่งกว่ากล้าแสดงออกทุกเรื่องทุกอย่าง เด็กคนนี้นะ วันนั้นกูเลยให้รางวัลไป 2,000 ตอบแทนความตั้งใจในการศึกษาพระธรรม งานของผมก็คือท่านอย่าให้ผมต้องเม้นเลย ไม่เข้าใจคืออะไรวะงง มึงก็ไม่ต้องเม้นทั้งนั้นอะ เรื่องเยอะ ไหนๆก็ต้องไม่ต้องเม้นก็ไม่ต้องเม้นแล้วไม่ต้องเม้นอะไรมาเลย ไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย คิดจะกำกวมไม่พูดหาอะไรไม่ต้องพูดรำคาญ ไม่ต้องพูด พูดทำไม อย่าให้พิมพ์เลยเอาแล้วกูจะรู้ยังไงงั้นก็ไม่ต้องพิมพ์ อยากให้อาจารย์ไลฟ์สดตอนทำวัดเช้ากับเจนครับกูไม่ทำวัดเช้าจ้ะ กูจะมาไลฟ์สดสวดมนต์เพื่ออะไรไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย กูนั่งสาธยายธรรมเนี่ยง่ายกว่าไม่มานั่งหรอกสวดมนต์แมนอะไรก็ไม่สวดจะทั้งนั้นอ่ะ กูสาธยายธรรม ไปฟังย้อนหลังดูหนุนที่กูสาธยายธรรมไว้เป็นยังไงเกิดประโยชน์กว่าเยอะดีกว่ามานั่งสวดไม่เกิดประโยชน์หาอะไร
เดี๋ยวดึงตรงนี้เอานะ นี่ดึงตรงนี้ รอก่อน
ตอนหลังต้องให้ประตูมันปิดให้สนิทก่อนนะแบบนี้มันกระชาก หรือใกล้ๆปิดสนิทอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์ แต่ปกติมันได้นะครับอาจารย์สงสัย
ถ้ามันเยอะอ่ะมันเยอะมันเหมือนจะไม่ได้หรือบางทีมั้งไม่รู้เหมือนกันบางทีก็งงๆเหมือนกันบางทีก็เห็นเหมือนกันว่าได้
ครับเพราะบางทีผมขับออกมาก็ค่อยๆปิดประตูครับ
พระพุทธเจ้าถ้าไม่นั่งรถครับใช่พระพุทธเจ้าไม่นั่งรถ แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามสาวกนั่ง คือมึงพยายามอย่าเอาพระพุทธเจ้ามาเปรียบ พระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าสาวกคือสาวกพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้มรรคสาวกคือผู้เดินตามมรรคมันคนละเรื่องกัน มึงอย่าปะปน แยกนิดหนึ่งไม่มีใครเทียบพระองค์ได้และไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ สติ
เนี่ยขาตั้งให้ครับ
สูงไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเอานี้ลงเอาตรงกลาง
อ๋อ
มันจะได้
balance
เอาประมาณนี้ไหมครับ
ได้ ได้แล้ว อ๋อเอาลงยัง
เดี๋ยวไม่ครับ
สาราของใคร
โอเคเรียบร้อยครับอาจารย์
กินไปยังคะ
ถ้าเราได้ฟังธรรมะแล้วตอนนี้รู้ว่าปฏิบัติไม่ได้อนาคตเราจะสามารถมีโอกาสทำได้ไหมครับได้ ช่องหลักเป้ว
อันนี้เดี๋ยว
วันนี้เสียดายเลยครับยังไม่ได้ถามคำถามอาจารย์เลย หมดเวลาก่อนแต่ ยังดีที่ให้ยาย้อมทัน
ได้รู้
เทคอีเทคอีเทคอีเทค
ก็แบ่งอะไรไปทานกันบ้าง
น้ำส้มมาแบ่งไปเลย
กับข้าวที่พ่อเอาไว้ทานกับอาจารย์เลยครับพ่อ ทานร้านป้าบุญเขาให้มา
ก็แบ่งไปดิ
ไม่เป็นไร
เขากินกันมาแล้ว
กินมาแล้ว
แล้วก็ให้อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งให้อาจารย์ เขาเตรียมเด้อ
เขาดูแลอาจารย์